เราเคยไปอ่านเจอมาว่าหนึ่งในนิสัยที่ทำร้ายความสัมพันธ์มากๆที่หลายคนมักจะทำกันเมื่อเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือการที่เราคาดหวังในตัวคนรักของเรามากเกินไป ไม่มั่นใจว่าหลายคนเป็นเหมือนกันไหม แต่ว่าโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลหรือว่าในช่วงวันสำคัญของเราอะค่ะ เรามักจะคาดหวังให้แฟนของเราอะซื้อดอกไม้หรือว่าของขวัญให้ แต่ว่าปัญหาคือแฟนของเราเขาไม่ใช่คนที่โรแมนติกเลย ดังนั้นในวันพิเศษของเขาก็คือจะไม่มีการให้ของขวัญหรือว่าการให้ดอกไม้ แต่จะเป็นการใช้เวลาร่วมกันหรือว่าพาเราไปกินของอร่อยๆที่ร้านอาหารแทน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่ารัก แต่ลึกๆผู้หญิงอย่างเราก็มีความที่อยากจะได้ดอกไม้หรือว่าของขวัญจากแฟนบ้าง ช่วงแรกๆยอมรับนะว่าเรานอยถึงขั้นที่ทะเลาะกันในวันพิเศษเลย ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่เราไม่อยากจะเจอกันอีกในปีถัดๆไป เราก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟนเราเป็นเรื่องเป็นราวนะคะว่าเราขอสักหนึ่งวันต่อปี ก็คือวันครบรอบของเราอะค่ะ ที่จะให้เขาให้ของขวัญเราหรือว่าให้ดอกไม้ก็ได้ แต่ถ้าไม่รู้จะให้อะไรเราก็พาเราไปเลือกเลย แบบนั้นเราก็โอเคเหมือนกัน แล้วทุกคนคิดว่ามันจะ work ไหมคะวิธีนี้สำหรับคู่เรามัน work นะมันได้ผล ก็โอเคยอมให้เราวันหนึ่ง ส่วนวันอื่นๆนะคะ เราก็ใช้ชีวิตแบบ ใช้พากันไปกินข้าวไปกินของอร่อยเป็นเรื่องปกติ เราทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคะ ใครเคยมีปัญหานี้เหมือนกัน แล้วก็จัดการกับอารมณ์ หรือว่าจัดการกับคนของเรายังไงก็มาแชร์กันได้นะ